โดนช้อนหน้าแกงมา อึ๊บผ่านอยู่ ฮึบอุ้ยจะถึงแล้ว โดนช้อนหน้าแกงมาฮึบผ่านอยู่ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นิวอยู่กับผมเคเคนะครับผมวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Miniworld Block Art กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง map ในวันนี้นั้นเอ่อชื่อ map อะไรวะ <laughs> จำชื่อ map ไม่ได้เฉยนะครับผมเดี๋ยวก็อยู่ที่หน้าคลิปนั่นแหละนะครับผมเป็นชื่อคลิปนั่นเองนะครับผมเออจอแขคือแบบนั่งนั่งอยู่อ้าวลืมชื่อนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องๆก็ดูเองนะครับเดี๋ยวขึ้นให้แบบเต็มจอเลยนี่ตึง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 เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะครับผมแล้วก็ชื่อคลิปก็จะมีบอกทุกอย่างมีบอกหมดปกคลิปมีบอกนะครับผมขออภัยจริงๆนะเพราะว่าตอนที่ cast อยู่เนี่ยสี่ทุ่มนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับผม โอเคครับผมเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมแต่ก็เป็น map Parkour แหละถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะชื่อ map ว่า Parkour in อ่า Parkour in อ่า in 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 desert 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 เออน่าจะ desert desert castle อะไรประมาณนั้นนะก็เหมือนแบบ parkour ในปราสาททรายอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคพี่จะพยายามผ่านไปให้ได้แล้วกันนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะครับ miniworld เหลืออ่าหรือรวมทั้งเกมในคอมนะครับอาจจะลิ้นพันกันขออภัย นะพี่เกียรด่านอย่างเงี้ยพี่เกียรด่านลอยอ่ะวูบ วูบ วูบ มันพลาดง่ายไม่ใช่อะไรหรอกมันพลาดง่าย เออ แค่นั้นแหละด่านลอยเนี่ยฟืบ ฟืบ อ้อเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยมันยากนะมันเป็นมันคือเป็นหัวร่อนเทเนาะน้องเอ้ย ฟืบ วู้ฮู้ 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 ในที่สุดผ่าน <coughs> เล่นเอาเสียงแทบหมดเลย <laughs> มึงตะโกนทำไมไหลควายนะขออภัยในคำหยาบคายนะครับผมโอเคพยายามไปก่อนอาจารย์อาจุยอาเจ๊อาโจอาจูอาจีไปค่อยๆไปฮึบยะฮึบจำบึดฮึบจำบึดน้องเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครที่อยากเล่นนะครับพี่ทิ้ง uid ของคนสร้าง map ไว้ใน description แล้วนะครับผมรวมถึงว่าช่องทางการโหลดเกมนะครับน้องๆก็ สามารถไปโหลดกันได้นะครับน้องๆอาจจะบอกว่าพี่ทางซ้ายมันเอาไว้ให้คนในมือถือเล่นนะครับพี่ไม่สนใจหรอกนะพี่ก็จะไปทางที่พี่คิดว่ามันง่ายที่สุดอะ <laughs> แค่นั้นแหละพอนะครับ มันไม่เห็นมีอะไรยากนะตกมาก็ไม่ตายนี่เห็นไหม เออแค่ปีนเรื่อยๆแล้วจะไปเคอะไรนะ เออไปค่อยๆไปทำไมมาโดดไม่ได้วะจริงๆมันควรโดดได้นะ เนี่ยลองฝั่งอื่นเดี๋ยวฝั่งฝั่งอื่นฝั่งอื่นก็โดดไม่ได้ฉะนั้น ต้องแขปีไปเลยครับ มันแค่ถ่วงเวลาให้เราแบบไปช้าๆ ไปไปเรื่อยๆฮึบอ่าผ่าน ฮึบ save ซะหน่อยโอเควิเลเซอร์ว่ะ ฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยค่อยค่อยค่อยใจเย็นเย็นใจเย็นไปทีละนิดทีละนิด เอออย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ค่อยค่อยค่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาก อุ้ยโดนเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฮึบโอ้ยโดนไปทีละอันดีกว่านี่ยาอะไรไม่รู้โอ้ยยายามองเห็น แต่มันหิวเลือดด้วยฉะนั้นกินไปดีแล้ว อุ้ยโคตรเร็ว โคตรเร็ว โคตรเร็ว โอเคผ่าน ฮึบ อันนี้อะไรเนี่ย โดดรั้ว ใครเก่งอ่ะไปทางขวาเลยส่วนพี่อากากทางซ้ายเอาให้รอดก่อนนะ เอาทางซ้ายให้รอดก่อนตาลายชิบหาย วันนี้คือแบบตาลายมากนะฮะ พี่หวาดเสียวมากตรงนี้บอกเลยนะครับการที่ยืนบนอะไรแท่งเล็กๆเนี่ย เสี่ยงต่อการหัวใจวายของพี่มากนะเพราะพี่กลัว อันนี้อะไรวะเนี่ย ว้าว โอ้ยโดนดีดลอยมาถึงนี่ โอ้ย โอ้ย มันก็ไม่มีอะไรนี่ให้โดดง่ายๆนี่ โอ้แต่มันพุ่งพุ่งอ่ะมันพุ่งพุ่งอ่ะ โอ้โห easy เงี้ยแหละด่านเลือกอันง่ายนี่ โอ้ยโอ้ย ไปเดินให้หนามตำเล่นทำไมวะ ไม่เข้าใจตัวเอง ของคนอื่นมันยากยังไงวะมันก็โดดผ่านเฉยๆเหรอ ก็ไม่น่ายากปะ เลือดลดก็กินนี่แหละ เพิ่มเลือด เออ แค่นั้นอะยากตรงไหนโอ๊ยเจ็บ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปเราก็จะไม่เจ็บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยเกิดแค่นะมันยากตรงไหน โอ้ my god นี่เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ามันหมุนมันหมุนตรงกลางเนาะ ว้าว มันก็ดูไม่ยากนี่หว่า โอ้ยโดนปั่นไปด้วยอ่ะมันต้องกะจังหวะที่มันไม่โดนอ่ะ ฮึบ มันยังไงมันก็โดนมันโดดยังไงวะ ฮึบ โอ้ how how I can pass this mission this ฮะอ่านิดาน this level อะไรงี้ พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> ว่าแต่มันมันมันต้องผ่านยังไงวะทุกคน เอ้ยเอ้ยมันติดอะไรอ่ะมัน มันมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ฮึบเนี่ยมันติดอ่ะมันติดอ่ะมันติดอะไร มึงติดอะไรก่อน เนี่ยเนี่ยมันติดอะไร เอ้ยอันนี้ก็เร็วไป แล้วต้องกะตอนที่อันใหญ่มันช้อนเราพอดีอ่ะ อ่าแบบเนี้ยพอได้ฟึบแล้วก็อันนี้อันเล็กแล้วก็อันนี้อันใหญ่ฟึบอ่ามันจะได้เลยเห็นไหม มันแค่นิดเดียวมันผ่านเลยแต่โอ้ยโดดไม่ผ่านอีกมึงก็ทำให้สกไกลเลย ใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้อุ้ยอ้าวผ่านเฉย ผ่านแบบงงๆ เพราะว่าโดดเฉียงเข้าไปหรอมั้ง มันถึงเลยอ่ะ <laughs> อ่ะอันอื่นนี่ไม่ได้อันอื่นใช้ step แรกไม่ได้ step แรกมันแบบกระโดดเข้าไปเลยได้โอ้อันนี้โดดผิดจังหวะไม่เป็นไร ยากชิบหายเลยมี skip <laughs> คือมันไม่ปากลัว มันมัน โอ้โหแล้วแม่งทางแบบโอ้สุดลูกหูลูกตาไกลจัดจัด วันนี้จะผ่านไหมอะ ไม่ใช่ว่าอันนี้มันคือแบบ เลเวลสุดท้ายอะไรเงี้ย ยากสุดอะไรเงี้ยโอ้ยผมละท้อใจ <laughs> กูโคตรท้อใจเลยเพื่อนนี่ น้องๆทุกคนครับพี่ขออภัยในคำหยาบคายแต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับจังหวะนี้ผมผมพยายามที่สุดแล้วที่จะไม่พูดคำหยาบ แต่ว่ามันก็เผลอตัวเผลอใจ ทำลงไปทุกที พี่ก็ไม่อยากจะหยาบให้น้องๆได้ยินแต่แม่งเป็นอย่างนี้ไงเว้ยเลย โอ เอ็ม จี ย่อมาจาก Oh my goodness ท้อพี่ท้อใจ จัดๆในการที่จะผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ฮึบ กูโคตรท้อเลยแม่งเอ้ย ช่องแชทนี่คือขำแล้วอะเดี๋ยวนี้จังหวะเนี้ยคอมเมนต์ก็คือแบบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไอพี่กาก ไอพี่โง่มึงไม่ผ่าน โอ้ไปกลัวแค่นี้ทำไมมึงไม่ผ่านวะเออพี่กากเองอะครับทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรจะปฏิเสธอู้โดนตบมาสกไกลเลยเปรตเอ้ย ฮึบ ฮึบโดนช้อนหน้าแกงมาผ่านอยู่ เออโอเค รอรอรอ ฮึบโดนช้อนหน้าแกงมาผ่านอยู่ ฮึบโอ้โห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  โดนช้อนหน้าแกงมา อึ๊บผ่านอยู่ ฮึบอุ้ยจะถึงแล้ว โดนช้อนหน้าแกงมาฮึบผ่านอยู่อ้าไอ้เหี้ยผ่านอันสุดท้าย นิดเดียวโดนช้อนหน้าแกงมาฮึบ มึงก็ช้อนกูสูงไปโอเค โดนช้อนหน้าแกงมาอึ๊บผ่าน ฮึบโอ้ยโดนเลย fucking bitch man fucking bitch อู้ด่านแรกมัน ไม่ยาก อึ๊บ ผ่านปะวะอ่าผ่านอยู่ ฮึบโดนชนหน้าแกง โอเคได้อยู่ ไม่มีอะไรยากเกิน ความสามารถของโอเคคนนี้ โดนชนหน้าแกงถึงไหมวะไม่ถึงไอ้เชี่ยเอ้ย โดนชนหน้าแกงไปหนึ่งทีโอ้ fucking bitch man แม่งไม่มี game mode ด้วยไงประเด็นน่ะ <laughs> ถ้ามี game mode นี่คือแบบจัดหนักจัดเต็ม อะไรเนี่ย ถ้ามี game mode ก็คือบินบินข้ามไปแล้ว <laughs> คือมันไม่ยากเกินความสามารถหรอกเว้ยแต่ว่าแม่งเหนื่อยแต่นะแม่งเหนื่อยมันมันพลาดพลาดยาวๆพลาดบ่อยๆแล้วแม่งเหนื่อย มันโตเตะหัวใจเด้อ ทุกคนครับ จากความพยายามนับร้อยนับพันของผมนั้น ผมบอกเลยว่าผมท้อแท้หัวใจเหลือเกินแต่ผมคิดว่าจุดหมายปลายทางมันอยู่แค่ตรงนั้น ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ยมันก็ถึงเส้นชัยแล้วครับ ถ้าใครคิดว่าเล่นผ่านเนี่ย เล่นไปเลยโว้ยกูไม่เล่นแล้วนะครับผมโอเควันนี้ก็ชมกันแล้วก็แชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมความพยายามของผมมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมผมท้อแท้หัวใจเหลือเกินนะครับผมโอเคนะ ไงก็ฝากทุกคนนะครับ มาเล่นกันต่อทีนะครับ ใครที่เล่นผ่านก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะ แล้วบอกด้วยว่ามันมีต่อจากนี้อีกไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ใครที่จะเล่นก็ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับดาวน์โหลดเกมแล้วก็ uid สำหรับเข้าไปดู map นะครับผมกดตรงออนไลน์นะครับผมไปหาห้องอะไรเงี้ยไปหาด่านอะไรเงี้ยนะครับผมแบบตรงกดตรงแกลเลอรี่เออแกลเลอรี่แล้วก็ search ผู้สร้างนะครับ ชื่อผู้สร้าง uid ผู้สร้างอะไรเงี้ยแล้วก็กรอกเลขไปก็ search หาแล้วก็ดูชื่อ map จบนะครับน้องๆสามารถเล่นได้เลยนะครับผมฟรีๆนะครับผมโอเคนะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีไม่เสียสตางค์นะครับผมโอเคไงก็วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายありがとうございます。